นี่พี่น้องแต้มแรกมาแล้วครับโอ้โหครับผม ใสสวยครับใสสวย กัดแล้วพี่น้องกัดแล้ว กัดแล้ว กัดแล้วกัดแล้วมาแล้ว โอ้โหครับมาแล้วครับ มาแล้วพี่น้องกบกบกบครับ ครับเรียบร้อยครับมาแล้วครับโอ้ ยังไงพี่น้อง เรียบร้อยครับ เรียบร้อยพี่น้องนี่ ต้องเจอแบบนี้ <laughs> เรียบร้อยป่ะ สวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วกับบ่าวอีสานหาอยู่หากิน Channel นะครับพี่น้อง นะครับมาครับนานาทีมงานมื้อนี้สิสายงัดพี่น้อง เอาใจนานาสายงัดหน่อยมื้อนี้ครับบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนแล้วพี่น้องหนาวครับเมื่อกี้ครับบ่ได้มีเวลาออกมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ วันนี้ก็อากาศดีแล้วครับ ได้ออกมาหาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับผม ครับผม เราติดตามไปเบิ่งเรื่อยๆครับผมเนาะ ไปเป็นไหนมื้อนี้ สิมีแต้มให้พี่น้องได้ชมบ่เนาะ ครับผมติดตามเบิ่งเลยครับผม นี่ครับผม อย่าไรครับพี่น้อง เงียบปามเฮา
Okay.
อย่าไรสีดำครับ ติดตามเบิ่งสิกัดดีป่ะพี่น้อง ครับ อ่ะ ไม่แล้วเข้า กัดไป มีเบิ่งครับสิมีปลากัดบ่พี่น้อง ไม้สวยเลยพี่น้อง น้ำใสครับ อากาศก็ดีพี่น้องจ้ะนี่บ่ได้แดดครับ อากาศกำลังดีเลยครับ <laughs> เตรียมพร้อม แนวใจกบพระท่านได้หอดไม้กบพี่น้อง น่าเก่งว่าพระท่านหอดไม้กบครับ มาแล้วครับกัดแล้วครับ โอ้กัดไข่พี่น้องเออ งัดพี่น้องงัด มาแล้วพี่น้อง มาแล้วครับแต้มแรก มาแล้วครับแต้มแรก มาแล้วครับแต้มแรกพี่น้องนี่ นี่พี่น้องแต้มแรกมาแล้วครับโอ้โหครับผม ว้าว ใสสวยครับใสสวย โอ้เบิ่งมันกัดกันครับนะ มันไล่กัดกันพี่น้องเบิ่ง ปลายาง ครับไล่กัดกัน นี่ มาแล้วครับแต้มแรก สวยๆครับผม ฮะ นี่ แจ๋วพี่น้อง ฮะเอา เอาพี่น้องเก็บก่อนพี่น้องมานี่ นี่ครับ ค้างไว้ก่อนพี่น้องค้างไว้ก่อน ตามนั่นเนาะ ใส่สวยครับพี่น้อง ไปพี่น้องมาดิสู่ต่อครับผม ป่ายัง กันแล้ว คายครับกัดคาย ส่งจนเลี้ยนจนไหลไปได้เมื่อกี้ ส่งจนแล่นไหมเมื่อกี้ไหม คายเสย กัดทีเดียวแล้วแว่งอาดลาดเลย กัดแล้วพี่น้องกัดแล้ว กัดแล้ว กัดแล้วกัดแล้วเอาแล้ว โอ้โหครับมาแล้วครับ ไอตัวไซตัวไซนี้ แต้มสอง
Wow.
แก้วพี่น้อง แต้มสองพี่น้องแต้มสอง นี่ นะเก็บก่อนพี่น้องมานี่ ตื่นมันอยู่ดีมันอยู่ประกัดอยู่วะเหรอ เสืออยู่วะ เสืออยู่วะ เสือตีเบิ้ง อยู่นั่งกระติกถือมึงเบิ้ง เสือบ่ เสือตีเบิ้ง นี่ นี่ ลอยไปลอยมาอยู่นี่ ไม่ได้ปากกาก็ได้ มามาดิลอยมา นี่พี่น้องลงลงลง เรียบร้อยครับ เรียบร้อยพี่น้อง นี่ ต้องเจอแบบนี้ <laughs> เรียบร้อยว่ะ เอาหลุดซ้ำ งามเอ้ย หลุดจ่อยพี่น้อง หมดแหลก เออหลุดใส่ เสียงกบเขียดห้องเอาแอกแอกนะพี่น้อง ไปพี่น้อง พักกินเขากันพี่น้องมานี้ครับผม พักเที่ยงกันครับผม ครับผมพักกินเขากันช่วงบ่ายจังมาลุยกันต่อนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ หิวเขาแล้วพี่น้อง ส่วนทีมงานไปกินเขากันพี่น้องครับ ติดตามตอนบ่ายครับผมพี่น้อง ยกสองเฮาตอนบ่ายครับผม นะครับ พักกินเขากันพี่น้องตอนนี้ นี่นะครับ กินเขากินเขาพี่น้องบัดนี้ซุ่มกันครับนานาเพิ่นกินเขาพี่น้องบัดนี้ครับ นี่
โอ้
โอ้ยตำบักหุ่งปลาครับพี่น้องย่างไก่มาตกปลากินย่างไก่พี่น้อง บะหม่าเฮานี่ดิปากกา ย่างปากกาปิ้งปากกานะครับ
ไป
เอากินข้าวก่อนพี่น้องวันนี้ที่ได้สู่ต่อครับผม
ลงไปทะเลไปนั่นทะเลน้ำ
สู่ปลานี่ละ
มันก็ได้กันดี
เมียนแล้วไอ้เวลาขี่เรือไปเอาขึ้นเครื่องทายตอนเรือแล่นนี่โอ้ขึ้นครับ
ครับทีมงาน
อย่าให้มันตกไทยเลย
มาพอกันครับนานาเพิ่นครับผม กินข้าวน้ำกันครับผมกินข้าวทุ่ง
มันก็บ่
เอาผม
ได้ยินปะ
ขอเวลากินข้าวจะข้าวกันพี่น้อง ยกสองครับผม เขาอิ่มแล้วครับ สู่ต่อครับ
Okay.
ติดตามมึงพี่น้องเนาะ นี่ต่อยกสองเหรอ ยกแรกได้สองแต้ม เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับพี่น้องตอน ร่วมแต้มกันกับทีมงาน ว่าได้หลายจักโตจักแต้มนะครับเนาะ ติดตามมึงเรื่อยๆครับพี่น้องครับ คายแล้วคายแล้ว คายจ่อยโอ้คายซ้ำพี่น้องเอ้ย
Oh no!
คายเสือพี่น้อง เหี่ยวแล้วครับเหี่ยวแล้ว นี่ ลมแห้งครับ ลมครับพี่น้องเอ้ย ลมพัดวีวีแล้วพี่น้อง รอกบพี่น้อง เข้าป่าซ้ำ ตกใจด้านเข้าป่าพี่น้องเมื่อกี้ มาแล้วพี่น้องกบกบกบครับ ครับเรียบร้อยครับมาแล้วครับโอ้ ได้เลยพี่น้อง นี่ กบพี่น้องกบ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 เกาหลีพี่น้อง <coughs> กบเกาหลีพี่น้องกบเกาหลีนี่ครับ เขียวหยองนะครับเอาห้องความ หนึ่งแต้มพี่น้องหนึ่งแต้มเอาโอ้พุ่น นี่ครับ หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม เก็บก่อนพี่น้องเก็บก่อนครับ กินนั่น กบยางพี่น้องกบกินกบยางพี่น้อง โอเคครับผม เก็บก่อนพี่น้องค่ำแล้วสิได้เดินทางกลับแล้วพี่น้องมานี่ ต้องไปเบิ้งครับผม ผลงานร่วมกับทีมงานครับ เป็นไงนะครับเนาะ ครับผม ติดตามไปเรื่อยครับ ไปครับไปนี่เบิ้งครับผม เบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้ง เบิ้งหน้าหนงเบิ้งหน้าหนงโอ้ปั๊บโอ้ ซ้ำเพื่อซ้ำหมดของเจ้าของ ปลาคอครับพี่น้อง
โอ้
ปลาช่อนครับปลาช่อน ปลาช่อนเหนือ ข้ามุนชีครับบ้านเขาเอิ้น ข้ามุนชีครับตัวน้อยๆพี่น้อง จนแข็งเกเร บ่จุ่มน้ำสักที <laughs> ไอ้พี่น้องวันนี้มาเบิ่งผลงานเฮาบาน เบิ่งผลงานในกระสังพี่น้องบัดนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ดีงานเราวัน กา
เรียบร้อยครับ
ว่ามันตัวนี้ว่าเงียบๆห้องไอ้นงกันเลยนะ
ตรงตีน้อง ปากกาพี่น้อง
นับเตรียมแข่งกันรวด
ใส่เน่าเราปลาเด็ด ปุ่นน่ะ มึงไว้ดิ ปากกาครับงามๆใส่สวยๆครับ จนเน่าไปแล้วปลาเป็ด
ใส่ว่าเป็นเสียเพียงตัวนึงมันเจ
เน่าไปแล้วครับ
ผมก็บ่รู้จักเยนะ
นี่ครับผมปลาแบดปลาแบด ปลาแบด กบ ทั้งกบทั้งปลาแบดพี่น้อง นี่ ผลงาน ผลงาน นี่ครับผม ใส่ลูกก็มี ใส่ลูกก็มีใส่เกล็ด8 ขีดก็มี กบเรามันกบไปเลยเว้ยพี่น้อง จังครับกบดำปีปีครับ
กบดำบื้อ
เป็นตะกินมัน <laughs> ตาย ตัวไงดำปีปีอยู่พี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำได้เพื่อนพี่น้องนะ เดี๋ยวผม ต่อไปก็สิ กลับบ้านแล้วพี่น้องมานี่ นี่ก็กบคือกัน นี่ก็กบ นี่ก็กบครับอัดเพียรครับรุ่นนี้
โอ้มันคั่วข้าวเดียวเนาะมัน
ครับ
คั่วหมองยังมันไง
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับพี่น้องครับ
อันนี้ก็สิเข้ามาก่อนนะ
ที่นี่ก็ ครับฝากไว้เพียงเท่านี้พี่น้องเนาะกลับบ้านแล้วครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม